เพื่อนๆคิดว่าถ้า skill หนึ่งของแอนเนตสามารถเพิ่มระยะได้จะเป็นยังไงครับ
เอาวาร์ปโชว์เลยยังไงก็ไม่ถึงนี่หรอกโอ้ย
เพื่อนๆคิดว่าการที่แอนเนตมีท่าหมุนที่ไม่ตกเป็นเป้าหมาย
ulti ที่มันหมุนๆขยับไม่ได้เหรอ
และก็ขยับได้จะเป็นยังไงครับ
ดีเดียวโกงไปปะ
นอกจากนี้มีการปรับให้โซ่ของหมิงทำ damage late game เบาลง 10%ยังมีการปรับลด stack ของคิวก่อนให้ late game โจมตีเบาลงประมาณ 5%ซึ่งรวมถึงได้มีการแจกท่าวาร์ปแมวปั่นสุดน่ารักให้มีการส่งเสียงโยกกวนสุดๆแบบนี้อีกด้วยนะครับ
ฉันอยากได้
วันนี้ผมขอทำการเจาะลึก buff nerf ฮีโร่อัปเดตล่าสุดจะมีอะไรบ้างมาดูครับ โดยผมขอเริ่มจาก combo ต่อเลือดใหม่ของแอนเนตครับ ซึ่งเพื่อนสามารถใช้ skill 1วางพายุแล้วกด skill 2ผลักเพิ่มระยะ โดยสามารถทำได้ไกลถึง 14 เมตรเลยนะครับ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถใช้ไล่ล่าสู่ที่หนีเพื่อให้โดน skill นานขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยพายุหมุนนี้จะมีความสามารถใหม่ที่ช่วยเร่งความเร็วเคลื่อนที่กับเพื่อนร่วมทีมสูงสุดถึง 50%พร้อม slow ศัตรูได้สูงสุดถึง 50%เช่นกันครับ
เฮ้ยน่าเล่นอ่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังได้มีการปรับให้ skill หนึ่งอยู่ได้นานขึ้น ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายรวมได้มากกว่าเดิมถึง 35%เลยนะครับ
เยอะมาก
ขอบตัวที่ Ultimate Skill ที่ได้มีการปรับใหม่ให้สามารถเคลื่อนที่ตามเพื่อนเข้า fight ได้ ซึ่งนอกจากเพื่อนในทีมที่อยู่ในวงพายุจะต้านสถานะต้าน CC ทุกอย่างแล้ว ยังสามารถผลักศัตรูแก้ทางฮีโร่ได้หลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบิลโลที่เข้ามาล้วง carry ตัวบางฝั่งเราผลัก stun ออกได้ครับคลิกซิกที่จะเข้ามารวบ carry ตัวบางฝั่งเราผลัก stun ออกได้ครับลูอี้ที่จะเข้าวงวาร์ปกับฐานผลักออกจากวงวาร์ปได้ครับซึ่งรวมถึงการใช้ skill หนึ่งวางใส่เอลสูที่ซุ่มยิงก็สามารถแก้ทางได้หมดนะครับ
จดแป๊บ
นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถลด cooldown ultimate skill ด้วยการกดวาร์ปไปยังอีกพื้นที่หนึ่งแบบนี้ได้ หรือว่าจะกดวาร์ปกลับฐานก็สามารถลด cooldown ได้มากถึง 20 วิเลยนะครับ
เฮ้ยเจ๋งอะว่าแต่ถ้าวาร์ปใหม่เหรอมีเสียงด้วยอะ
ใช่ครับ ซึ่งการวาร์ปแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเรา หรือศัตรูก็จะได้ยินหมดเลยนะครับ บอกเลยครับว่าวาร์ปแบบมีเสียงกวนสุดๆเลยครับ
เอาละวาร์ปรัวๆเข้ามา
สุดท้ายนี้มีการ nerf 3ฮีโร่ที่เป็นกระแสสุดๆอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นหมิงที่โดนลด damage ของโซ่ลงถึง 10%แต่การใช้ ultimate skill ใส่ศัตรูก็จะ burst damage แรงเหมือนเดิมนะครับ
สรุปก็คือเก่งเหมือนเดิม
ขอบส่วนที่คิวก่อนที่ได้มีการปรับลด stack ป้อมกับฮีโร่จาก 8 หน่วยเหลือ 5 หน่วยส่งผลให้คิวก่อน late game damage จะลดลงประมาณ 5%ได้ครับ และสำหรับฮีโร่สาย heal อย่างเฮเลนได้มีการปรับให้ heal เบาลงประมาณ 13%ครับ
โอ้ยน้องทำอะไรผิดอะ
สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากได้ท่าวาร์ปแมวปั่นเพียงเพื่อนกรอกโค้ดที่เราคนดัง RoV แจกที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนนี้ ก็มีสิทธิ์ลุ้นว่าจะได้แบบเช่า3วันหรือแบบถาวรแล้วครับ และพิเศษสุดสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่กลับมาเล่นอีกครั้งรับฟรีท่าวาร์ปแบบถาวรทันที พร้อมแพ็คเริ่มต้นและฮีโร่ใหม่ฟรีอีกด้วยครับ ซึ่งท้ายที่สุดนี้วันที่ 20 มิถุนายนเพียงล็อกอิน RoV 3วันก็รับไปได้ฟรีๆเช่นกันครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ